ปัจจุบัน YouTube ของเราสามารถลงสตอรี่ได้แล้ว แล้วการที่เราลงสตอรี่ใน YouTube ก็สามารถเพิ่มยอดติดตามให้กับเราได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยลงเรื่องราวหรือว่าสร้างเรื่องราว หรือจะพูดง่ายๆ สั้นๆ ให้เข้าใจตรงกันนะคะ แบบง่ายๆเลยก็คือการสร้างสตอรี่ใน YouTube ของเรา ซึ่งอย่างที่น้ำเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะว่าการที่เราเนี่ยลงสตอรี่ใน YouTube มันสามารถเพิ่มผู้ติดตามให้กับเราได้ด้วยเช่นกัน มันก็เหมือนกับคลิปสั้นนะคะ เพียงแต่ว่าจะไม่ได้โชว์อยู่ในบริเวณคลิปสั้นนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่ YouTube กันก่อนเลย สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีให้สร้างเรื่องราวหรือว่าสร้างสตอรี่ YouTube นะคะ แนะนำให้ไปอัปเดต YouTube ของเราก่อน โอเค จากนั้นนะคะ ทุกคน ทุกคนจะเห็นเครื่องหมายบวกตรงกลางนะคะ เครื่องหมายบวกอยู่บริเวณตรงกลางเลย กดแตะเข้าไป จากนั้นนะคะ เราจะเห็นคำว่าเพิ่มไปยังเรื่องราว เราจะเห็นคำว่าเพิ่มไปยังเรื่องราว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ขึ้นแบบน้ำ ให้ไปอัปเดต YouTube นะคะทุกคน โอเค จากนั้นให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มไปยังเรื่องราว จากนั้นนะคะทาง YouTube ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็เหมือนกับสตอรี่ทาง Facebook เลยนะ แล้วถ้าใครนะคะที่ไม่ได้ต้องการจะอัดแบบนี้ ไม่ต้องการจะกดอัดในในหน้าจอของกล้องนะคะ ให้กดมาที่ตัวอัลบั้มภาพของเราเลยค่ะ มุมซ้ายข้างล่างกดแตะเข้าไป มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเนี่ย ซึ่งสตอรี่เนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถลงได้ทั้งรูปภาพ ลงได้ทั้งวิดีโอ อ่ะ ท่านใดอยากลงวิดีโอก็แตะไปวิดีโอ ท่านใดอยากลงรูปภาพก็แตะไปที่รูปภาพค่ะ โอเคนะคะ แต่ว่าขนาดของเขาเนี่ยจะเป็นขนาดแนวตั้งนะ ทุกคนต้องเป็นแนวตั้งเท่านั้น จากนั้นนะคะ ทุกคนมันจะมีตัวให้เขียนด้วย เราจะใส่อะไรไปล่ะ ชิวๆเหรอ อ่ะ ใส่ชิวๆ ชิวๆพิมพ์แบบนี้ไหม อันนี้ชิว ชิวชิว ปรับได้นะคะ จากนั้นก็กดโพสต์ อืม เขาก็จะขึ้นว่ากำลังอัปโหลดไปยังเรื่องราวของคุณ โอเค เราก็กดสามารถดูได้ค่ะ กดแตะเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ เราก็จะเห็นเขาบอกว่ากำลังอัปโหลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้นแดงๆเนี่ยแสดงว่าเราเคยลงสตอรี่ไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปชม นี่ตัวนี้ลงไว้นะทุกคนก็มียอดดู สองร้อยหกสิบ ครั้ง ตัวนี้มียอดดู หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้ง ทีนี้นะคะเราจะรู้รู้ได้ยังไงว่ามีคนติดตามเราเท่าไหร่ นี่มันจะมาขึ้นอยู่บริเวณนี้นะคะทุกคน หลังจากที่เราเข้ามาที่ YouTube เนี่ยให้เราเลื่อนขึ้นแบบนี้ แล้วเขาจะมาโชว์อยู่บริเวณนี้ ตอนนี้น้ำได้รับผู้ติดตามไปแล้วนะคะ สองคนจากการลงสตอรี่ใน YouTube คือมันง่ายมากๆ แค่เราลงสตอรี่นะคะ ทุกคนเราก็ได้ผู้ติดตามไปแล้ว ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่อยากลองบ้างก็เอาไปลองกันเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ